สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Omega x Swatch MoonSwatch เรือน Mission to Venus กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับนับว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่พิเศษที่สุดของตระกูล Moon Swatch เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ หน้าตาเนี่ยเขาจะแตกต่างกับชาวบ้านนิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ กล่องเนี่ยจะมาเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ ก็เป็นแบบสีสัน metallic เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีแบบพวกรายละเอียดต่างๆของดวงดาวดวงนี้บอกไว้นะครับ เขาบอกว่าเป็น planet ที่ร้อนที่สุดเลยนะครับ ก็อุณหภูมิเนี่ย สี่ร้อยหกสิบ องศานะครับ คือแบบขนาดโลหะยังละลายเลยนะนะครับ ซึ่งผิวของวีนัสจริงๆเนี่ยมันจะแบบเป็นสไตล์คล้ายๆกับหินอ่อนแบบนี้นะครับ เป็น marble นะครับ มีความแบบส้มๆครีมครีมชมพูชมพูอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยดีไซน์เรือนนี้ให้ออกมาเป็นสีชมพูแบบนี้นั่นเอง โดยที่เรือนนี้มีจุดเด่นหลักๆเลยนะครับสองอย่างนะที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้มาก่อนนะครับ อย่างแรกเลยคือหน้าปัดด้านในเนี่ยดีไซน์มันจะไม่เหมือนกับเรือนอื่นๆเลยนะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็น Omega Moon Swatch Collection นี้นะครับเขาจะมีการทำขอบ bezel ตรงนี้เป็น tachymeter แบบเต็มขอบนะครับ ก็คือเขาจะใช้แบบการถมสีลงไปอ่ะเต็มๆเลยนะ แต่เรือนนี้เป็นเรือนเดียวเลยที่ทำการถมแค่ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการบากแบบ marker เข้าไปนิดนึงอ่ะให้แบบเป็นมิติลงไปจมๆแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว tachymeter รอบๆเนี่ยมันจะเป็น two-tone นะ ระหว่างสีขาวกับสีชมพู ซึ่งก็จะดูแบบแปลกตามากๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างนะครับ และนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ตัวหน้าปัดด้านในนะเขาจะมาเป็นแบบสีครีมครีม แล้วก็สังเกตดูดีๆนะครับ ตรง sub-dial สามวงเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวที่แบบมันล้อม sub-dial อยู่เนี่ย มันจะเป็นลักษณะวงรีนะครับ มันจะไม่ใช่วงกลมเป๊ะๆเหมือนกับเรือนอื่นๆนะครับ ซึ่งดีไซน์ทั้งหมดของหน้าปัดเนี่ย มันจะ reference มาจาก Speedmaster ตัว สามสิบแปด มิลที่เขามีขายในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน Omega นะ จะรู้ว่า Omega เนี่ยจะมี Speedmaster รุ่นแบบมาตรฐานนะ รุ่นแบบคอลเลคชันหลักอะอยู่สองไซส์นะครับ สี่สิบสอง มิลก็คือรุ่นผู้ชายนะครับ รุ่นที่แบบเป็น Moon Watch รุ่นแบบ original ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นรุ่นผู้หญิงนะครับ จริงๆมันก็เป็น boy size นะครับ เพราะว่าไซส์มันก็ค่อนข้างจะใหญ่นะ อยู่ที่ สามสิบแปด มิลนะครับ มีทั้งแบบประดับเพชร มีทั้งแบบหน้าตาสีสันเนี่ยจะไปทางแบบสาวๆนิดนึงอ่ะ ซึ่งตัว สามสิบแปด มิลเนี่ยขอบ bezel เขาจะดีไซน์มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าปัด sub-dial ด้านในมันก็จะมีการเล่นมาเป็นวงรีนิดนึงนะครับ ดังนั้นเรือนนี้เหมือนเป็นการนำเอาดีไซน์ของ สามสิบแปด มิลน่ะมาใส่ลงไปในเคส สี่สิบสอง มิลนะครับ คือตัวเคสเนี่ยยังเป็น สี่สิบสอง มิลอยู่นะ หลายๆคนเห็นหน้าปัดเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้ว่า เอ้ย ดีไซน์มาแบบนี้เนี่ยตัวเคสจะเล็กลงเป็น สามสิบแปด มิลหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ยังคง สี่สิบสอง มิลเท่ากับเรือนอื่นๆอยู่นะครับ ต่างกันแค่ดีไซน์ bezel แล้วก็หน้าปัดด้านในนั่นเองนะครับ ที่เป็น reference ถึง สามสิบแปด มิลนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเรือนนี้สวยไหมก็ต้องบอกว่าสวยมากนะ คือขนาดผู้ชายอ่ะหลายๆคนผมว่ายังชอบสีนี้เลยนะ มันดูแบบหวานๆดูครีมครีมดีอะนะครับ ซึ่งใครที่แบบแต่งตัวสไตล์แบบสีเรียบๆนะครับ เสื้อยืดสีขาว กางเกงสีครีมอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็จะ match กับเรือนนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าเรือนนี้มันคุมโทนมาทางพาสเทลมาทาง soft ๆนะครับ ซึ่งขนาดตัวเรือนมันอะด้วยความที่แบบมันยังคง สี่สิบสอง มิลอยู่อะเนี่ยออกมามันก็ประมาณเกือบเกือบสี่สิบสอง มิลนะครับ ดังนั้นมันก็เลยทำให้ทรงมันก็ยังดูแบบ oversize อะนะครับ ไม่ได้ดูสาวเกินไปอะความหนา สิบสาม มิลก็แบบไม่ได้น้อยนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยก็จริงๆ วัดให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ก็จะเท่ากับตัว Moon Watch ของจริงอะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ดังนั้นก็เป็นอีกเรือนนึงที่ไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็ถือว่าใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะ พลิกมาฝาหลังเนี่ยก็จะเห็นนะครับตัววีนัสแบบนี้นะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยคือแบบสวยอะผมว่าเป็นชมพูเฉดที่แบบทำมาดีมากนะครับ คือถ้ามันเข้มกว่านี้นิดนึงหรือว่าอ่อนกว่านี้นิดนึงอะผมว่าแบบมันจะไม่โอเคแล้วอะอันนี้เหมือนแบบทำมาตรงกลางได้แบบลงตัวมากๆเลยนะครับ ส่วน lume เนี่ยยังคงมีให้อยู่นะ ผมลองยิงแสง ยู วี ให้ดูนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับตามตำแหน่งต่างๆนะครับ แต่สังเกตดูดีๆว่าตัว lume เนี่ยมันจะแบบมีการเล่นเป็นขอบเงินเงิน detail แบบค่อนข้างจะดูเนียนไปกับตัว sub-dial ด้านในมากๆนะครับ เนี่ยเวลาหมุนไปหมุนมาเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเป็น marker สีเงินเงินสะท้อนแสงอะตอนแรกคิดว่าไม่มี lume ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันดูประกายสวยมากนะ อันนี้ภาพรวมหน้าปัดดู clean ดูแบบดีงามมากจริงๆนะครับ ชอบเลยนะครับ ทั้งๆที่เป็นสีชมพูนะ ปกติผมแบบไม่ค่อยได้ใส่นาฬิกาสีชมพูอยู่ละ แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นข้อยกเว้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่หน้าปัดเนี่ยมันแตกต่างนะครับ ซึ่งอันนี้คือแค่จุดแรกอยู่นะครับ ซึ่งจุดที่สองเนี่ยคือเรื่องความยาวสายนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Moon Swatch ตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวผมลองเทียบความยาวให้ดูนะครับ อันนี้ก็ตัวที่เรารีวิวกันอยู่นะครับ อันนี้ตัว Moon นะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราเทียบความยาวนะ สายของตัวด้านบนน่ะมันจะสั้นกว่าแบบประมาณนึงเลยนะครับ ประมาณแบบสองนิ้วเลยนะ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนต่างที่ผมว่าคนข้อมือเล็กอ่ะจะ happy มากๆนะครับ เพราะว่าก็จะใส่ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งสายตัวเดิมเนี่ยอย่างที่เราเคยรีวิวไปนะว่าเวลาใส่ปั๊บเนี่ยฝั่งเนี้ยยังไงมันก็จะแปะมาเกินๆนะครับสำหรับคนข้อมือประมาณหกนิ้วอ่ะมันก็ยังไม่พอดีนะ ถ้าเกิดจะให้มันแบบไม่เกินอย่างเงี้ยมันต้องประมาณสัก หกจุดห้า นิ้วหรือ เจ็ด นิ้วนะครับ แต่ว่าสายด้านบนเนี่ยแน่นอนว่าก็ดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ปัญหายังคงเดิมนะครับ ปัญหาที่แบบปวดใจที่สุดคือสายมันแข็งมากนะครับ คือมันแข็งแบบแข็งแข็งมากอะแข็งไม่รู้จะแข็งยังไงแล้วนะครับ คือทำมาเหมือนแบบไม่ได้ให้มาเป็นสายนาฬิกานะครับ คือความแข็งระดับนี้มันควรจะอยู่ในอุตสาหกรรมที่ต้องการความทนทานแบบพวก belt พวกตีนตุ๊กแกสำหรับช่างที่ต้องการความแข็งแรงแบบทนสุดๆอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ คือโอเคด้วยความทนอ่ะมันทนแหละนะครับ แต่พอมันมาอยู่บนสายนาฬิกาที่แบบเราต้องเอามารัดกับข้อมือเราอ่ะ อันเนี้ยมันจะรู้สึกแบบไม่สบายเลยนะครับ แล้วพอ texture มันแข็งแบบนี้นะ เวลามันย่นแบบเนี้ยเราก็จะเห็นว่าโอ้โหแบบหน้าตามันดูแบบมีความย่นย่นยุยยุยนะครับ ดูไม่ค่อยงามเลยนะครับ แล้วก็ที่มัน peak นะคือไอ้ตัวตีนตุ๊กแกเนี่ยมันดูดไม่ค่อยสนิทด้วยนะครับ คือด้วยความที่ไอ้ด้านบนเนี่ยมันแข็งมาก ดังนั้นเนี่ยมันจะแบบไม่ได้แบบสามารถกดให้มันแนบกับตัวขุยๆด้านล่างได้แบบโอเคอะดังนั้นไอ้เส้นเนี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่อะอย่างอันเนี้ยนะครับ คือมันดึงได้ง่ายเกินไปอ่ะ อย่างบางเรือนของ Moon Swatch อ่ะมันไม่ได้แบบติดแล้วแบบมันดึงได้ง่ายขนาดนี้นะครับ มันต้องออกแรงเยอะประมาณหนึ่งนะ แต่อันเนี้ยผมถือว่าค่อนข้างจะผิดคาดไปหน่อยนะครับ ก็ให้สายมาสั้นตอนแรกก็แบบโหดีใจมากนะครับ พอรู้ว่าเรือนนี้สายสั้นกว่าชาวบ้านนะก็แบบ ตื่นเต้นเลย แต่พอแบบมาใส่ปั๊บก็หืมไม่น่าเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างเงี้ยพอขึ้นข้อนะ คือสายมันแบบแข็งแบบดีดอะอย่างเงี้ยดีดปั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดผมจะรัดให้มันแน่นๆอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดความเบียดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันตีโป่งมากๆนะครับ เราต้องแบบอาศัยการบีบอย่างเงี้ยให้มันเข้าทรงอะซึ่งอันนี้ผมบีบเต็มที่แล้วนะ มันได้แค่นี้เองนะครับ เพราะว่าสายนี่มันแข็งจริงอะมันแบบอืมไม่เข้าใจเลยว่ามันต้องแบบนี้จริงๆใช่ไหมทำไมแบบอ่อนกว่านี้นิดนึงไม่ได้เหรออะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ คือขึ้นข้อปั๊บเนี่ยตอนนี้นะผมรู้สึกแบบเหมือนกำลังใช้เครื่องวัดความดันอะนะครับ <laughs> คือมันแบบมันบีบมากอะอ่ะเดี๋ยวใส่ให้คลายๆขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับ คือพอใส่คลายขึ้นปั๊บก็ดูแบบแปลกๆไปอีกนะครับ ตีนตุ๊กแกก็แบบเหมือนจะเอาไม่ค่อยอยู่ละนะครับ เวลาแบบใส่ให้มันคลายขึ้นนิดนึง แล้วเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ผมแบบข้อมือเล็กมากแล้วนะ อันเนี้ยมันรัดมาแบบใช้แบบมันเกือบจะสุดทางแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคนข้อมือประมาณสัก หก นิ้วใส่นะครับ ต้องรัดมาประมาณนี้ ซึ่งพอรัดมาประมาณนี้ปั๊บเนี่ย มันแบบเป็นความแข็งในระดับที่ไอ้ตีนตุ๊กแกเนี่ยมันเกาะไม่ค่อยอยู่ละ คือมันมีโอกาสจะแบบหลุดได้อย่างง่ายเลยนะครับ ดังนั้นผมมองว่าเรือนเนี้ยเรือนวีนัสเนี่ยข้อมือใหญ่สุดที่ใส่ได้นะคือ หก นิ้วนะครับ ใหญ่กว่านั้นเนี่ยไม่แนะนำละ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเกาะไม่อยู่ มันจะกระเด้งหลุดไปเลยแบบสักวันหนึ่งอะแน่นอนนะครับ ดังนั้นก็ต่ำกว่า หก นิ้วอะปลอดภัยกว่านะ ซึ่งใครที่ข้อมือประมาณสัก ห้า นิ้ว สี่จุดห้า นิ้วอะไรแบบนี้ผมว่าจะเหมาะกับเรือนนี้มากๆเลยนะครับ อ่ะเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะครับ เรื่องของสายนี่คือแบบให้บ่นทั้งวันก็บ่นได้นะ <laughs> เพราะว่าแบบคอลเลกชันนี้สายแบบไม่ถูกชะตาผมจริงๆนะครับ พูดเรื่องนาฬิกาดีกว่านะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลย ก็ถือว่าสวยอะนะครับ สีมันดูดีดูแบบชมพูมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะครับ น่ารักน่ารักนะ ใครที่ชอบสีสันแนวนี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าสาวๆอะถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วก็เวลาใส่อะมันจะดูแบบ boy ๆนิดนึงอะมันจะดูมีความ oversize ดูมีความลุยๆด้วย แล้วก็ผสมผสานกับสีที่แบบมันดูพาสเทลดูน่ารักนะครับ ก็ให้กลิ่นอายที่แปลกดีมากนะ ผมค่อนข้างจะชอบเลย หรือถ้าผู้ชายนะครับ ผมยืนยันว่าใส่ได้นะ เพราะว่าขนาดมันใหญ่ ดังนั้นน่ะมันก็เลยดูแบบไม่ได้เป็นนาฬิกาสำหรับสาวๆมากเกินไปนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็นนาฬิกาที่ยูนิเซ็กมากๆนะ แต่ก็ระวังแค่เรื่องของไซส์ข้อมือนี่แหละ ถ้าเกิดใหญ่กว่า หก นิ้วเนี่ยก็ไม่แนะนำแล้วนะครับ ซึ่งเอาจริงนะ ผมแนะนำเลยว่าใครที่ซื้อเรือนนี้ไปนะครับ สิ่งแรกที่ควรทำเลยคือเปลี่ยนสายนะครับ หาสายดีๆอ่ะสีขาวมาใส่อ่ะผมว่าสวยแน่นอนนะ หรือว่าจะไปซื้อสายของ Omega ก็ได้นะครับ เขาจะมีสายที่แบบมันเป็น Velcro แบบเนี้ยแต่ว่าคุณภาพดีกว่ากันเยอะเลยนะครับ ราคาก็เอาเรื่องหน่อยอ่ะ แต่ว่าเอามาเปลี่ยนกับอันนี้ปั๊บเนี่ยจะดูดีขึ้นแบบมากๆเลยอ่ะ หรือจะเป็นสายนาโต้ก็ยังได้นะครับ คือสายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สายเนี้ยจะทำให้การใส่เนี่ยดีขึ้นแบบเป็นกองเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปเปลี่ยนสายกันดูได้นะครับ ส่วนราคาป้ายก็อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปตามหากันดูได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ